เมืองวังเวียงได้แจ้งการให้ประชาชนที่มีกิจการบริเวณโดยรอบรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ย้ายออกจากบริเวณสนามบินเก่าตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็อย่างช้าเนี่ยไม่เกิน 30 เมษายน ปี 2023 นี้เพื่อจะได้เริ่มลงมือก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ โดยหนังสือห้องว่าการเมืองวังเวียงได้แจ้งมายังนายบ้านวังเวียงบ้านสว่างบ้านเวียงแก้วบ้านเมืองซองและบ้านผลเพ้งผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารธุรกิจบริการต่างๆที่อยู่ในเขตสนามบินเก่า และภาคบริการที่เกี่ยวข้องให้ทราบครับว่าบริษัทอีจินวิศวกรรมก่อสร้างลาวจำกัดซึ่งได้รับสัมปทานพื้นที่สนามบินเก่าจะได้เริ่มลงมือก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวตามแผนการของบริษัทที่วางเอาไว้ให้สำเร็จโดยเร็วฉะนั้นครับจึงต้องให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆได้ย้ายกิจการออกจากพื้นที่พร้อมทั้งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกจากพื้นที่ของบริษัทที่ได้รับสัมปทานสนามบินเก่าโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็ให้แล้วเสร็จสิ้นอย่างช้าสุดไม่เกิน 30 เมษายนสิ้นเดือนนี้นะครับจากนั้นทางบริษัทจะเข้าไปจัดการพื้นที่ดังกล่าวต่อไปหากผู้ประกอบการใดยังไม่ย้ายออกหรือย้ายไม่ทันหากเกิดผลกระทบจากการก่อสร้างทางบริษัทจะไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Lao News Radio